อั้มอธิชาติหายไป1 เดือนเผยเหตุผลชัดเจน บอกลาโลกโซเชียลปฏิบัติธรรมท่ามกลางธรรมชาติ พระเอกหนุ่มอั้มอธิชาติหายหน้าหายตาจากโซเชียลไปนานถึง1 เดือนเต็มๆท่ามกลางกระแสข่าวลือเรื่องความสัมพันธ์กับภรรยาสาวนัท มีเรียที่ร้อนแรงจนหลายคนอดสงสัย ไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นจนกระทั่งล่าสุด อั้มอธิชาติได้ออกมาเฉลยถึงสาเหตุที่หายไปโดยเจ้าตัวโพสต์ภาพตัวเองขณะเข้าปฏิบัติธรรมท่ามกลางธรรมชาติ พร้อมกับข้อความชี้แจงถึงสาเหตุ อั้มอธิชาติหายไปทำอะไร อั้มอธิชาติได้โพสต์ภาพขณะเข้าปฏิบัติธรรมในธรรมชาติ พร้อมแคปชั่น ได้พักการใช้โซเชียลไป1 เดือน ได้ทำ social detox ไปในตัว และได้ใช้เวลาปฏิบัติธรรมอยู่กับธรรมชาติ แฟนๆต่างก็เข้ามากดไลค์และแสดงความคิดเห็น อนุโมทนาบุญกับอั้มอธิชาติอย่างล้นหลาม มุมมองของชาวเน็ต หลายคนมองว่าการหายไปของอั้มอธิชาติ เป็นการตัดขาดจากโลกโซเชียลเพื่อไปอยู่กับธรรมชาติ ปฏิบัติธรรมเป็นการใช้เวลาอยู่กับตัวเอง และอาจจะเป็นการพักผ่อนจากความวุ่นวายในชีวิต อั้มอธิชาติกลับมาแล้ว พร้อมความสงบ อั้มอธิชาติกลับมาสู่โลกโซเชียลแล้ว พร้อมกับข้อความที่แสดงถึงความสงบ ใกล้สิ้นปีแล้ว ขอให้ทุกคนแข็งแรงและผ่านพ้นปีไปด้วยจิตใจที่มั่นคงครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ สรุป การหายไปของอั้มอธิชาติในครั้งนี้เป็นการพักผ่อนจากโลกโซเชียล และใช้เวลาอยู่กับตัวเองการปฏิบัติธรรมเป็นสิ่งที่ช่วยให้จิตใจสงบ และช่วยให้ผ่านพ้นปัญหาต่างๆ ได้